โอ้มาสวัสดีกับแม่หน่อย สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ อยู่ที่ไหนลูกตอนนี้อยู่ที่ไหน
ที่ตำบล อะไรไม่จำไม่ได้
แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะคะ ตอนนี้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านยำเจสู่ความสำเร็จนะคะ ตอนนี้ครูเก่งก็มาเที่ยวนะคะ ที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะคะนอกสถานที่แห่งนี้นะคะ เห็นไหมคะข้างหลังสวยงามมากนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วประมาณ6 โมงเย็นนะคะ6 โมงกับอีก5 นาทีนะคะ เอาบรรยากาศยามเย็นที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะคะตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองมาแบ่งปันกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นวิวที่ชาวชลบุรีนะคะ มาท่องเที่ยวสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะคะ นี่นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ เห็นข้างหลังไหมคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเหมือนกันนะคะ ขนาดวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ นักท่องเที่ยวก็ยังมาชมบรรยากาศแห่งนี้นะคะ ยามเย็นๆนะคะ มาแบ่งปันบรรยากาศกันค่ะ ครูเก่งไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าไลฟ์มันเป็นอะไรเหมือนกับว่าไม่เห็นคอมเมนต์ว่าใครที่อยู่ด้วยกันตรงนี้บ้างนะคะ แค่อยากจะมาแบ่งปันบรรยากาศกันอันนี้น้องโอมนะคะ อันนั้นน้องเอิญนะคะที่มาอ่านนิทานมันไม่มีหรอกเพราะว่าไลฟ์สดแม่ไม่รู้เป็นอะไรโอมลองกดรูปดวงกระตาสิมีใคร
ไม่มีคอมเมนต์มาเลย
มีชื่อขึ้นไหม นะคะไม่รู้ไลฟ์
ดวงตา ตรงไหนเนาะ
ข้างบนนะลูกข้างบน มีชื่อไหม มีชื่อไหมเขาเขียนว่าอะไร
ยังไม่มีผู้ชม
ไม่มี มันไม่มีเม้นต์แล้วก็ไม่มีชื่อไม่มีหน้าขึ้นนะคะ อันนี้น้องเอิญสวัสดีค่ะหน่อยลูก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้อ่านนิทานท่านให้ฟังอีกนะคะ นี่น้องเอิญกับน้องโอมนะคะ ที่อ่านนิทานแล้วก็วันนี้เรามารับบรรยากาศยามเย็นกันที่แกรนด์แคนยอนนะคะ สวยนะคะ แบ่งปันบรรยากาศสวยๆกัน ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวนะคะ ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ตรงนี้อำเภอเมืองนะคะตำบลห้วยกะปิเนาะมาเที่ยวกันได้นะคะ สวยงามนะคะ บรรยากาศก็ชิลๆสบายๆค่ะ ลมอากาศเย็นดีค่ะเนาะ นี่นะคะ แบ่งปันบรรยากาศกันค่ะ ใครมีโอกาสมาเที่ยวชมกันนะคะเนาะ นี่นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันเห็นข้างหลังไหมคะ ข้างหลังนี่คือนักท่องเที่ยวแล้วก็ที่มาเที่ยวกันที่มาชมบรรยากาศกันนะคะ อยากแบ่งปันบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่ข้างหลังนะคะ จุดพีคเลย เมื่อกี้ตรงฟากนู้นนะคะ จะเป็น กองหินนะคะ ที่ให้ทุกคนได้ไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ คือครูเก่งเก็บภาพนิ่งไปแล้วนะคะ เก็บภาพนิ่งไปแล้ว เดี๋ยวแบ่งปันบรรยากาศกับภาพนิ่งกัน แต่ตอนนี้คืออยากไลฟ์สด แบ่งปันบรรยากาศสวยๆตรงนี้นะคะ แกรนด์แคนยอนใครที่มีโอกาสมานะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะอำเภอเมือง ตำบลห้วยกะปินะคะ มาท่องเที่ยวกันได้นะคะเนาะ สวยนะคะ สวยงามสวยแบบต้องมาเห็นกับตาจริงๆอะค่ะ ต้องมาเห็นกับตาถึงจะรู้ว่ามันสวยมากแค่ไหนนะคะเนาะ ใครที่ชมกันอยู่อยากมาก็ร่วมแชร์กันได้นะคะ แชร์แบ่งปันบรรยากาศกันได้นะ ใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ ให้อยู่ในอารมณ์ที่โอ้โหเหมือนตัวเองได้มายืนอยู่ตรงนี้เองนะคะ นี่ครูเก่งก็มากับครอบครัวนะคะ ครอบครัวสุขสันต์นะคะ ก็มาเที่ยวด้วยกัน4คนมากับแฟนแล้วก็ลูกสาวกับลูกชายนะคะ เห็นบรรยากาศไหมคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเดินเดินกันไปดูเรื่อยๆมันจะมีนกแก้ว ตรงนู้นจะเป็นนกแก้วที่เหมือนเขา ฝึกหรือยังไงก็ไม่รู้ เลยเวลาเรียกให้เขามา พอให้เขาบินเขาก็บินไป พอให้เขาบินกลับมาเขาก็มานะคะ นี่ เหมือนนกเชื่องอ่ะ นกที่เขาฝึกแล้วอ่ะนะคะเนาะ นี่สวยไหมคะบรรยากาศ เดี๋ยวกลับกล้องให้ ได้แบบสวยๆไม่ต้องเห็น <laughs> หน้าครูเก่ง หน้าสวยๆครูเก่งจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าสวยๆครูเก่งนะคะ <laughs> กลับกล้องให้เห็นบรรยากาศกันดีกว่านะคะ บรรยากาศไปฝากกันนะคะ มีก้อนเมฆนะคะ ข้างบนเป็นก้อนเมฆนี่ นะคะแกรนด์แคนยอนนะคะของจังหวัดชลบุรีนะคะใครมีโอกาสมาเที่ยวกันนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศจริงๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นกันมันสวยมากนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีอำเภอเมืองตำบลห้วยกะปินะคะ สถานที่ตรงนี้เหมือนกับว่าเขาได้มาขุดหลุมดินแล้วก็เอาไปขาย แล้วทีนี้มันเหมือนกับว่าไม่มีใครมาสนใจ แล้วมันเหมือนกับว่าเป็นบ่อน้ำเป็นน้ำขึ้นมา เป็นแหล่งน้ำขึ้นมานะคะ ก็เป็นแหล่งน้ำขึ้นมาแล้วก็ สวย เป็นแหล่งน้ำสวยๆอีกที่หนึ่งก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ใครที่ อยากรู้ประวัติจริงๆ ลองกดเข้าไปดูนะคะ ไปดูใน Google นะคะ กดเข้าไปดูใน Google ว่าแกรนด์แคนยอนชลบุรีนะคะ ประวัติคร่าวๆลองกดเข้าไปดูนะคะ ถ้าอยากรู้ลึกๆจริง ๆนะคะ แต่อันนี้ครูเก่งก็บอก นี่นักท่องเที่ยวที่เขา มาเที่ยวกันนะคะ ก็มาเที่ยว เยี่ยมชมกัน เนาะ นี่นะคะ เห็นนกไหมคะ นกแก้วเหมือนเขาฝึก หรือว่ายังไงก็ไม่รู้เขาอนุญาตให้ถ่ายรูปเก็บภาพหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เก็บภาพไปแล้ว นะคะ เนาะ ดูเหมือนนกที่เขาฝึกเหมือนเชื่องมากเลย นะคะ โอมถ่ายรูปไหมโอม ถ่ายรูปกับนกไหมลูกถ่ายไหม เขาเอามาเพื่ออะไรอ่ะเอามาให้ถ่ายรูปเหรอ เอามาฝึก นี่นะคะ นกแก้วสวยนะคะ
ม้าสวย
ดูเขาเอามาฝึกนะคะ เหมือนเขาปล่อยให้บิน พอเขาเรียกกลับมาเขาก็จะรู้เขาจะเชื่องมากก็บินกลับมานะคะ เนี่ย สวยนะคะ สวยเลิกสวยมากเลยนะคะ นกแก้ว ดูนะคะ นี่นะคะ
มีตัวเล็กๆด้วย
มีตัวเล็กๆด้วยเห็นไหมคะ เชื่องนะคะเขาฝึก เขาเอานกแก้วมาฝึกตรงนี้ด้วย บรรยากาศมันดี บรรยากาศดีนะคะดู เขาใช้นกหวีดเรียกนะคะใช้นกหวีดเรียกเขาก็จะมานะคะ ฮะ ไหนหัวนะ อ๋อจับไว้บนหัวแล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหมนี่นะคะ ถ่ายรูปกับนกแก้วได้นะคะหรือว่าเขาต้องเสียเงินหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ โอมถ่ายไหมโอม ถ่ายรูปกับนกแก้วไหม
ไม่เอากลัว
กลัวเหรอ พี่เอิญถ่ายไหม เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ ถ่ายไหม เขาให้เสียตังค์ถ่ายเหรอหรือว่ายังไง นี่นะคะ ดูเขาเรียกนะคะเขาเรียกนกแก้วพอเขาเรียกปุ๊บแล้วเขาก็จะเป่านกหวีดนกแก้วก็จะกลับมา ค่ะ นกแก้วเชื่องมากๆเลยนะคะน่ารักเนาะ นี่นะคะ สวยค่ะนี่มาเห็นที่ไรก็สวยงามนะคะ สวยงามเป็นบุญตานะคะ สวยงามเป็นบุญตา ปะ โอเคนะคะใครที่มีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวนะคะบ่อหนึ่งมันจะอยู่ทางฟากนู้นนะคะ
เคยลงไป
แล้ว เดินไปได้ไหมลูก เดินไปได้ไหมอ่ะเดินไปสิ
ใช่ไหม
เดินไปสิลูกเดินออกได้ไหมออกได้ไม่ได้ไม่ได้ลูกโอมเขามีกำแพงกั้นอยู่น่าจะเดินไม่ได้ลูก มันไม่ใช่ทางเดิน นะคะนี่ สวยงามนะคะใครที่มีโอกาสมาดูนะมาเยี่ยมชมกันนะคะแกรนด์แคนยอนชลบุรีนะคะ เดี๋ยวครูเก่งจะลงภาพนิ่งให้ดูนะคะครูเก่งก็ได้เก็บภาพนิ่งไป พักหนึ่งแล้วไปแป๊บหนึ่งแล้วนะคะอันนี้เขาฝึกนะคะเขาฝึกนกแก้ว แค่เป่านกหวีดนะคะเขาน่ารักมากเลยก็มาแล้วนะคะ แค่เป่านกหวีดนกแก้วก็มาแล้ว นี่นะคะยามเย็นบรรยากาศยามเย็นที่แกรนด์แคนยอนชลบุรี
เหมือนมันเป็นภาพ green screen ยังไงก็ไม่รู้
เหมือนเป็นภาพจิตสกินไม่ใช่นะลูกเป็นภาพจริงลูกนี่คือภาพจริง
ไม่ใช่ตอนเห็นในกล้อง
เหรอ โอเคนะคะ สวยมากเลยนี่นะคะข้างหลังเขาบิน โอม ดูสิคะเนาะเนี่ยพอถ่ายรูปแล้วสวยมากเลยนะคะข้างหลังวิวบรรยากาศข้างหลังนะคะใครที่มีโอกาสมาเที่ยวกันนะเดี๋ยวแบ่งปันแค่คร่าวๆค่ะขอบคุณการแชร์นะคะใครอยากมาแชร์ค่ะแบ่งปันค่ะ ไปแล้วนะแกรนด์แคนยอนสวยมากค่ะ บ๊ายบาย
เฉยๆก็ได้ไม่ต้องไปหลบหรอกนะ
น่ารักอ่ะ เขารู้เขาโอมเขาเห็นไหมเขารู้ว่าแม่ใจดีแม่กำลังจะปิดกล้องไลฟ์แล้ว <laughs> น่ารักอ่ะโอม
ไปเลยไปอยู่เฉยๆ
โอมเข้ามาอันสองตัวแล้วนะคะนี่ข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยเจ็บหัว
ดีเลยอ่ะกำลัง นี่เขาเห็นนางเขาเห็นแม่ใจดีนะเนี่ยเขาบินมาหาเนี่ย เขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงจะชอบคนใจดีนะคะ ดูสิอยู่เขาบินมาหา ดูสิเขาบินมาหาจริงๆเขาบินมาหาแม่ น่ารักมากเลยเห็นไหมคะโอ้โหเหมือนเป็นบุญตามากๆเลยใครที่ชมไลฟ์อยู่นะคะใครที่ชมไลฟ์อยู่จะเห็นนะคะ ว่านกแก้วบินมาหาครูเก่งเองนะคะจับมาจับไหล่จับข้างหลังนี่ข้างหลังยังไม่ไปนะคะอีกตัวนึงดูดู น่ารักมากเลยอ่ะ มา จุ๊บได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้แม่
น่ารักอ่ะดูสิคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิคะนี่เขาบินมาหาครูเก่งสัตว์เขาจะรู้นะใครใจดีนะคะใครสวยเขาจะบินมาหาค่ะ <laughs> ใครใจดีเขาจะบินมาหาดูสิ
เขาไม่บินมาหา
ดูเขาพยายามแทะเหมือนเขาหิวอ่ะเขาหิวอ่ะ หิวอ่ะหิวอ่ะลูก
เจ็บไหมแม่
เขาหิวอ่ะเหมือนเขาหิวเลยอ่ะดูเขากัดมือเขากัดมือดูเขาสิเขามีอาหารไหมคะอันนี้ เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวแม่เอาไปหาเพื่อนเขาก่อนนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเอามาคืนเขานะคะ เอามาคืน นี่เอามาคืน อันนี้เอามาฝึกเหรอคะหรือว่ายังไงหรือว่ามาให้ถ่ายรูป
มาฝึกค่ะฝึกบิน
ฝึกบินเฉยๆครับมาบินให้เขาบินอิสระกัน
อ๋อ อ๋อนึกว่าเอามาให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปหรือยังไงอ๋อค่ะ
เปล่า
น่ารักมากเลย
ถ่ายได้เขาก็ถ่ายกันเขาเอาไปถ่ายกันมาแล้ว
อ๋อเหรอคะเขาน่าจะทำเป็นแบบอะไรนะมีอาหารให้คนได้ให้อาหารเขาอย่างเงี้ยหรือว่าเขาจำกัดอาหารกันคะ
เปล่าเขานี่เขาเลี้ยงแล้วมาปล่อยบินอิสระกันครับ
อ๋อค่ะค่ะ เนาะก็นี่นะคะเห็นไหมเขาบินมาหาเมื่อกี้เห็นบรรยากาศหรือยังคะ บรรยากาศดีแถม
นกไม่บินไปหาพี่โอ
นกก็บินหาคนใจดีด้วยเห็นไหมเมื่อกี้
หัว
<laughs> บินมาหาโอมด้วยใช่ไหม
เต็มหัว
โอเคปะเดี๋ยวทางออกมันจะมีอีกบ่อนึงนะคะอยู่ตรงนู้นปะ
น่ากลัว
มี
เจ็บหัว
อีกบ่อนึงอยู่ข้างหน้าเราจะไปเก็บบรรยากาศอีกบ่อนึงอยู่ข้างหน้าอันนี้มันเป็นอีกบ่อนึงนะคะมันจะมีเหมือนกับสองบ่อตรงนู้นก็เป็นกองหินใช่ไหมลูกกองหินที่เราไปถ่ายรูปกันมาแล้วเดี๋ยวข้างหน้าจะมีอยู่บ่อนึงแล้วก็มีชิงช้าด้วยนะคะเนาะ
ชิงช้า
สวยน่ารักนะคะเห็นนกหรือยังเมื่อกี้อุ้ย
เขาปล่อยทิ้งเหรอ
น่ารักอ่ะเขาเอามาฝึกลูกเขาเอามาฝึก
ได้ยินว่าเอามาปล่อยทิ้ง
ไม่เขาเอามาฝึกให้บินอิสระเพราะว่าเขาเลี้ยงไว้เหมือนเขาเลี้ยงไว้อยู่ที่ในกรงอะลูกพอถึงเวลาเขาอยากให้ อยากให้นกแบบได้บริหารปีกเขาบ้างอะได้บริหารปีกของเขาได้บินเองอย่างเงี้ย เมื่อกี้เขาบินมาหาครูเก่งนะจับทั้งไหล่จับทั้งหัว3
สามตัวเลย
ตัว 4 ตัวเลยนะคะ เข้ามาจับแล้วก็มาเกาะ
แล้วพ่อก็เอาไป
โอ้ นะคะ ก็เอาไปคืนเขาคืนเจ้าของแล้วนะคะ ก็เป็นอีก
มันบินหนีพ่อเหรอ
บรรยากาศหนึ่งสีสัน
ไม่พ่อเอาไปพ่อก็สั่นมือปะ
พ่อทำอะไรกับนกเมื่อกี้
พ่อเอานกมาแล้วก็สั่นมือ
นะคะ พ่อนกมาแล้วก็ให้เขาบินไปเหรอ
เขาบอกว่าถ้าสั่นหัวนกจะบินไป
อ๋อ
ก็ตอนนั้นนกอยู่บนหัว
เหรอ แต่เขาเชื่องมากเลยเนาะเห็นไหมเขามาหาแม่แม่สามารถจับได้เลยโอ้ยโอมอย่า
อยากได้
เออว่ะเฮ้ยเอาไปซื้อเลี้ยงเนาะ
เอาไปเลี้ยงเหรอโอมจะเอาไปเลี้ยงเหรอ
เออเลี้ยงที่บ้านเนาะ
โอมบอกว่าอยากได้นก
เราผิวปากเป่าเป่าแล้วปุ๊บก็มาหาเราเนาะ
โอมบอกว่าอยากได้นกเอาไปเลี้ยงนะคะเนาะ
พื้นที่ไม่พอ
อันนี้ทางเดินเข้ามานะคะอันนี้คือที่ครูเก่งจะกลับแล้วนะคะ
ก็มีพื้นที่ทำไมอะ
ที่ทางเดินออกไปแล้วนะคะ อยู่ที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนะคะ
ทางมาไม่น่าทางมาน่ากลัวมาก
อยู่ห่างจากบ้านครูเก่งประมาณ30 กิโลนะคะ นี่มาเที่ยวกัน ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆเนาะอันนี้ทางออกแล้วนะคะกำลังจะกลับกันแล้ว จะกลับกันแล้วนะคะใครที่มีโอกาสมาเที่ยวนะ มันจะมีอีกบ่อหนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพ่อใช่ไหมลูก น้องโอมน้องเอิญบ่อนี้
มันบ่อเดียวกันไม่ใช่เหรอ
บ่อเดียวกันไหมมันยาวมาถึงนี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บ่อ
คนละบ่อนะลูกเนี่ย อันนี้จะเป็นอีกบ่อหนึ่งใช่ไหมโอม
ใช่อันนี้ก่อน
บ่อหนึ่งหรือบ่อเดียวกันเนี่ย
มันน่าจะยาวต่อกันมาไม่ใช่เหรอ
นี่นะคะตรงนี้ อ๋อยาวต่อกันมาใช่ไหมลูกอ๋อบ่อเดียวกันใช่ไหม
หรือว่ามันต่อกัน
อ๋อตรงนี้มันเป็นบ่อเดียวกันถ้าอย่างนั้นอ่ะมันจะแต่มันจะเป็นมุมที่ทางเข้ามานะคะ มันอาจจะไม่เห็น วิวทิวทัศน์ ชัดเจนเพราะมีต้นไม้นะคะ นี่ตรงข้างหน้าก็จะมีชิงช้าอยู่นั่งชิงช้าไหมลูก นั่งชิงช้าไหมโอมนั่งชิงช้าไหมเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเห็นบ่อน้ำเห็นบ่อน้ำตรงนี้น้ำเป็นสีฟ้าสวยมากเลยนะคะ โอมนั่งสิเดี๋ยวแม่กลับกล้องให้
เดี๋ยวตก
เดี๋ยวตก
โอ้ยดูอันนี้ดิ
ตรงนี้นะคะ จะเป็นชิงช้าอยู่ข้างหน้าอยู่ทางเข้า
เหม็นอะไร
โอมเอาขายกขึ้นแล้วก็แกว่งไงลูกขายก
ไม่เอาเขียวตก
พี่เอิญเจียวตกไหม
เขียว
นี่อีกมุมนึงนะคะ ทางเข้าเนาะตรงนี้ก็สวยนะคะ มุมนี้ก็สวยเหมือนกัน
อันนี้ไม่เห็นเสียวตกเลย
นี่นะคะ
แม่
แกว่งเลยลูกเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ อย่างนั้นแหละแกว่งชิงช้านี่นะคะ อันนี้ตรงนี้เป็นทางเข้าเนาะ
ที่เขียน
นี่เดินเข้ามาก็จะเห็นเป็นบ่อนี่
แกน แคนยอน
บ่อแกรนด์แคนยอนแล้วก็เป็นที่ให้ ถ่ายรูปภาพนี่นะคะแกรนด์แคนยอน ชลบุรีเนาะ ตรงนี้ก็วิวสวยนะคะ วิวนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ โอเค แบ่งปันกันบรรยากาศกันแค่นี้คร่าวๆก่อนนะคะ ใครมีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวนะ แค่นี้นะคะ ปิดไลฟ์แล้วค่ะ